ไปไหนกันครับ
ไปเฉินเจิน
จะใช้เวลาในการเดินทางประมาณ 2 ชั่วโมง 40 นาทีค่ะ เพื่อความปลอดภัยกรุณาเก็บสัมภาระไว้ในที่เก็บสัมภาระเหนือศีรษะหรือใต้
请与电视机。谢谢。
3622ขอบคุณค่ะ ต้องนำของลอยเดินจากแพลตฟอร์มสู่คนเข้าเมืองกรุณากรอกแบบฟอร์มให้เรียบร้อยก่อนเชื่อถึงที่หมายค่ะ
ถึงไหนแล้วครับ
ถึงเฉินเจินแล้วค่ะซินดาโจ jasmineinter
ถึงแล้วครับถึงแล้วแล้วพรุ่งนี้ไปที่โรงงาน
พรุ่งนี้พาไปเที่ยวก่อน
พรุ่งนี้ไปของจริงของจริง
小城故事多，充满喜和乐。若是你到小城来，收获特别多。看似一幅画，听像一首歌。人生境界真善美，这里好过。谈的谈，说的说，小城故事真不错。请你的朋友一起来小城来做客。谈的谈，说的说，小城故事真不错。请你的朋友一起来小城来做客。
คุณตีจะรอดูไหมเขาจะมีการแสดงตอน 11 โมง เหลืออีก 15 นาที 10 นาที
各位尊敬的游客朋友们，大家好，欢迎你光临世界创了山河游览的观赏了世界最高的名胜古迹，登革的一个风情的表演之后，您现在所来到的是大洋洲景区的毛利人民区，在这两边摆台独具毛利民族的风情歌舞，现在一起玩的一个。
八条鬼，四条鬼，
四来的，四来的，
三条鬼。
这个柳丁的出的时候很便宜啊，在那个台湾啊，哦，几斤？
ควิดนะคะ
เดี๋ยวสิคะอย่าเพิ่งกัดสิ
ยังไม่อ้าไว้หนึ่งสองสาม
ต้องค้างก่อนต้องค้าง
หากความรักเป็นดังเส้นทางสายหนึ่ง ซึ่งอาจจะมีความหมาย แต่คนใช้มันมามากมายเต็มที่ เส้นทางจึงมีนิยาย เส้นทางนี้มันเป็นเส้นทางสายเก่า เก่าๆแต่มีความหมาย เส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางนิยาย ไม่มีวันตายนิรันดร์ ก็คือฉันนั้นเพียงจะขอเธอ ออกเดินทางไปด้วยกัน เส้นทางนี้ก็คงจะน่าเดิน หากมีเราเดินเคียงกัน เส้นทางนี้จะมีเรื่องราวข้างใน ยิ่งใหญ่และมีความหมาย หากทางนี้มีเราร่วมเดินกันไปเป็นทางเอก ในนิยาย ก็คือฉันนั้นเพียงจะขอเธอ ออกเดินทางไปด้วยกัน เส้นทางนี้ก็คงจะน่าเดิน หากมีเราเดินเคียงกัน
他们拍那个录影带，对对，怎样？哦，我是要收藏，等一下可以看它的颜料，是吧？
哎，可以可以可以。
คุณใต้ไม่แปลเหรอคะ
这工厂负责生产这个
นี่ โรงงานนี่ก็อีกแค่จัดการทั้งหมด
啊，
对
那这些都是我泰国经销商
อ่า
啊，
โอเค 好好
哎，对，好好，
就ไปเอาอันนี้ของผู้จัดการที่นี่แล้วก็ฉันเนี่ย
谢谢。
welcome to โรงงาน
这就是我们这个生产大楼。
นี่ ทำงานอยู่ที่นี่โรงงานอ่ะโรงงานอ๋อผลิตขวดนะ เนี่ยนี่个鞋套套，对对
鞋套
对对，ใส่ นี่ทำเขา的ที่นี่ทำเขา的。
นี่ทั้งบอกว่าใช้ของซื้อใช้ของก็ของคุณก็บอก
ได้กิน
ค่ะ ขอบคุณนะคะเฉินเจินแล้วก็ไทยอย่างเคียงเขอที่ทำให้เราได้ค้นพบเครื่องจักรที่ทันสมัยแล้วก็สินค้ารับรองกลับไป ถ้าใครได้ทานนะคะ สุขภาพสุดยอด
กลับไปจะกลับไปขายเก่งเขออย่างเดียวเลยไม่ขายอย่างอื่นแล้ว
ค่ะ ถ้าใครอยากมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็มีสุขภาพที่ดีนะคะ
หนาว
ก็น้ำสมุนไพรไทยอย่างเที่ยงเขอค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบายเซินเจิ้น